พบกับผมต้นนะครับ รีวิวสั่งของ วันนี้เราสั่งของจากจาก Shopee นะครับ นะ ก็ ผมลืมไปว่าต้องถ่ายแกะไปซะแล้วนะครับ ก็เนี่ยถุงมันก็จะเป็นอย่างนี้ห่อมาเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วแกะมานะครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ มาใกล้ๆก็ได้จะได้เห็น ถุงเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ก็แพ็คมาเป็นอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง มานะครับ มีนี้สองอัน มีแท่งแบบนี้นะครับ สามอัน แท่งนี้สามอันนะ ข้างๆเนาะ อันนี้เดี๋ยวค่อยแกะกัน อันนี้ติดด้านข้างประตู ให้เป็นตัวยึดล็อก เนาะ กิ๊บล็อก นี่มีสี่ตัว อันนี้มีสี่ตัวนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นอันนี้ แค่นี้ หลังคาเลย มาเป็นเซตนี้เลย มันก็พับมาได้เนาะ อยู่ในถุงเล็กๆอ่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับ นะครับ เราก็สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ที่เราจะติดตัวนี้นะครับ ก็คือหนึ่งประแจนะครับ ก็คือเราต้องเอากระจกออกก่อน แล้วก็เอาตัวเนี้ยใส่เข้าไป มาดูใกล้ๆนะครับ นี่เลย นะ ก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันเป็นอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้นะ โอเค แล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อย นะครับ ก็ ตอนนี้เราก็ติดตั้งหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะติดตั้งยากนิดนึงนะครับ ก็ มันจะมีตัวได้ต่อหลายอย่างครับ แต่ทีนี้ พอเราติดเสร็จนะครับ ก็จะมีประตูด้านข้างนะครับ วิธีการขึ้นก็ ง่ายๆนะครับ ก็คือเราก็เปิดประตู ปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองขับเลยนะครับ เพราะว่าฝนตกพอดีลองเลย นะครับ ข้างในก็โอเคนะครับ แต่ว่าผมว่ามันมันคงการขึ้นตัวล่างไม่ค่อยได้ละ มันน่าจะเหมาะกับพวกรถแบบนี้ครับ ฟีโน่สกูปปี้มากกว่านะครับ แบบนี้มากกว่า เพราะว่าไอ้ท่อนล่างเนี่ย มันค่อนข้างเวลาเราเลี้ยวอ่ะ มันขึ้นหน้าขาเลยเวลาลมลมมันพัดขึ้นมานะครับ ไอ้ตัวปิดนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ นะครับ ใน อ่า Shopee นะครับ ผมติดไว้ที่ข้างล่างนะครับ ยังไงวันนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กันด้วย เดี๋ยวนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย ไปละ